สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายเนาะ
เอาแหละรถปากช่องสวรรค์ไปมาแต่ใส่หือนะ
โอ้ไปแต่หมวดเนาะ
อืม
ไปเสื้อผ้าพอมึง
กิเลียก็เมื่อคืนนี่นั่นแหละ
ปลาดำก็ยัง อาหารบ่ายสามพี่น้อง ก้อยปลา
บ่ายสามมือบ่ายสี่
บ่ายสามพอดีบ่ายสามครึ่งปลาดำย่างก็ไว้ในหัวหน้า
บ่เจ็ด เอาคือผิด
ถ่ายคลิปก่อนวะ มันเสียหลายนะ
เนี่ย
มันเสียหลาย นะ
ตุยาตุยาสบายดีป่ะดู
หาเงินคืน
โอ้ยข้านไปนอนบ่ไปนอนบ่
หาเงินคืนบอกว่าสบายดีพี่น้อง
ไปนอนบ่ลูก
เงินเสียหลาย
อืม โอ้ยเฮ็ดเป็นซะบ่
เห็นป้ามากันจากมาดน้ำอีก
มาต่อ อืม ไปนอนบ่ทำพอไปนอนไปนอน
โอ้แม่เอามาให้
ไปนอนบ่
เจ้าบอกกินบ่ อ่ะเอาไปมันครบไปมันเบิดเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจีห้องเมียอีก นั่นน่ะเอามาให้เลย เจะทงส่งนะ
อยากจะบ่นอน
นอนอยู่ดอกบ่ายสามเพลง
3 โมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
3:30ไอ้เทน
โอ้ยบ่นอนเด้อ
ปาด ออกมาออกมา
ดากใหญ่
กินนี่เนาะ อยากกินก้อยปลา
กำลังกลัวเอื้อยมากเลยปิดเนาะ
กำลังได้ฉีกหมอ น้อยลุงมึง
ลงมากินข้าวเลยบ่
น้ำเย็นทางบ่มีหรือบ่นะ
หน้านี่ดิ มาฟังกัน <coughs> บ่ได้เละได้เอง
บ่ได้เอา
มึงอยากกินน้ำเย็นก็มากินน้ำ
อยากกินตำข้าวปุ้นให้ป้าดำตำข้าวปุ้นไปกินกันยังบ่แล้วเขา ยังน้ำส้มมันบ่ป้าดำบ่ดำบ่ อายุ
น้ำส้ม บ่ได้เฮ็ดแจ่วก็บ่เอา
ของก้อยเนาะ ใส่เป็นพริกพอแห้ง
มาบ่ได้เฮ็ดแจ่ว อย่าได้
กันเราไปเรามา
โอ๊ย
นะ
เมื่อวานก็นอนรอบเดียวเนาะ4 โมงครึ่งก็อาบน้ำแล้วก็นอนเขานอนเลย
มีหมู่ก็นอนเด้อมีหมู่นึง
นอนไวดอกมัน
เอาแล้วเห็นไปแล้วด่าเนี่ย
ยังประดำคือเฉียงแข็งเหงาอยู่
เด้อแล้วยังบ่ได้ใส่ฮอตสมฮอตผักบ่ว่า
บ่ ได้ใส่ผัก
ดูแนวใด
มึงดูพี่น้อง
จนแซ่บเลย
เบียร์ไปจอกหนึ่งเป็นไปลายต่าง
จนแซ่บเลยโง่ไปเพราะว่า
ผักกองจะบูน
เอ็นผักหอม
ร้อย ยอมมาเลยอีร้อยนะ
แล้วก็ไปยืนมองเขาแล้ว
มา โดยมื้ออื่นแม่สิซื้อให้ พาขี่สไลเดอร์พร้อม โอ้ยลูกข่อยก็ย่อเข่าให้ก็บ่พอใจนี่เฮ้ย
พี่เทนนะลูก
อ้ายเด้จ้ะ
พี่เทนล่ะ
กินเดือดเลยบ่
โอ้เก่งอีหลี
น้องน้ำจ๋าพี่เทนนะ
คุกขึ้นอีกว่าเฮ้ย
อ้าว
ลูก
ใช้แจ่วนะ
เจียวบ่มี
ก้อยเฮ้ย
ก้อยใส่ผักใส่อัน
อ้าว
มังพริก
พริกเลย
พริกบ่ มา
กินกิน
ก้อยสุกหรือก้อยดิบ
ก็ดีเลยแต่ว่าคั่วให้มันสุก
นี่ไงติบข้าวของเรา
กับข้าวเค็ม
ติวข้าวแต่ไม่มี
กับข้าววัน
เป็น
ข้าว
แรก
ยังไงนี่ติบข้าวเราเนี่ยมีข้าวไหม บ่มี
ไอ้ดาวมันเมื่อหรอกไอ้ดาวมันนอนอยู่ตูบอยู่แล้ว
ห้ามจะกินยัง สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ได้เผาเฮือน
มันไม่จอยเผาโลกมันเลยนะ
ไปนะมามามา
มา
ออกมาปะ
เฮ้ยดำไม่ใช่ร้านสาวตัวน่ะ
แดดไล่แล้วลงนะนี่ผ่าเลยนะ
อ้าว
คือเก่าแล้ว
ยังบ่ขึ้นอยู่เลยนะ บ่กินมาเที่ยงนะมันไปพอมึงบ่
เออไปนำกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ชวนหมอปลาไปตึกแห
อันนี้
มันเล่นน้ำ
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตึกแหนำกันเลยบัดนี้ไอ้เข็มไปแล้วหมอก็มาโดดน้ำเอาไอ้เข็มมาแม่ร้องบอกว่ามาโดดน้ำตาม
คือหยัง อืม
แม่เรียกเอามาโดดน้ำตามเลย
บ่ยันหลักไปเล่นคนเดียวนะมันว่ายังดอก
ใต้ใช้เลยเดี๋ยวนี้ เด่นอยู่พุ่นบอก
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ออกมาประดาม
เอ้า
อ๋อ
เลยบ่ได้นะเฮ้ย มาแรกเนี่ยเอากุ้งงอด้วยต้มยำไปกิน เอากุ้งไม่แซ่นะ ต้มยำกุ้งวันนี้ คุณเอามากินให้หมดในตู้เย็นนะของ
มากินข้าวเลยมันก็ บะนาวโซยเลยเนาะ น้ำส้มมันนะ
จบมั้ง
อะไร
อันนี้เอาน้ำส้มใส่
รับอโซอาเฮีย ลูยาป่าลุง
เอ้ยลูกข่อยสิกิน ร้อยเอาปลากระป๋องมาให้น้องหน่อยร้อย ร้อย
มองกินปลาอัด
เอาปลากระป๋องมาให้น้องเนี่ย
สุกเลยกินได้ไหมแม่เป็น
ปลากระป๋องเอามาให้น้องเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ
พอเสริมบนระบบวันเวลา
นั่นแล้วเนี่ยอันตัวขาวๆนะ
กินข้าวเด้อพี่น้องข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง
เราเที่ยง
ขอเที่ยงแต่ต้องคำ
อืม
จะงานอีก
อ๋อเฮ้ย
เงินนี่ก็บ่ค่อยมีกินปีใหม่มันเลยยังมีงานแต่งงาน
งานใส่อีก งานผูกแขน
กินเลี้ยง
เป็นเยี่ยมพนักงานผูกแขนมาน้องเตะก็สิเกียมเหรียญสงกรานต์ปีใหม่มาอื่นเนี่ยสินธรรม
เอาเนาะ
แนะนำน้องอยู่ไป
นะคะ
น้ำนะ
น้ำน้องขึ้นไป
ขวดสองขวด
น้ำน้อง
ตั้งไว้น้อง
เอาไปสูตรแล้วมาลงมาคือเก่าบ่ เทไว้
มันบ่คืน ว่าไม่กินสม
มาหลักเนี่ย
กินข้าว
แล้วอีกคือบ่อยากเลยกินแล้วบ่อยาก
โอ้ย อย่าให้ลูกนี่ มันบ่แม่นแล้ว
แต่มันสิบอก เฮ้ยรถตรงนี้ รถเอาไป
เย็นเย็น
มันขึ้นนี่เบาเบามีก็อยู่นะไม่รู้
อยู่
นอนแสดงว่าจะ
หมุก
เอาเมื่อ
เมื่อเรา
เราเมื่อวะ
อยู่เฮิงบ่ก่อนลงกิน
โอ้ยมาเลิก
11 โมงบ่
เมื่อก่อนบัดนี้
มากินข้าวบ่เฮ้ย
กินแต่น้ำไม่เท่าละจอกครึ่งจอกโอ้ย เฮ้ย
อืมมันพออยู่แล้ว
เออ เขามาเล่นบ้านกูว่าบักไข่ในเมื่อบ้านแคทกับบักใจนี่อยู่เฮือนกูว่าน่ะเบิ่งกูคิดเบิ่งเขาบ่
ไปน้อย
อืม
คนหนึ่งอยู่บ้านน้ำมูกนี่บ่
อืม
คนหนึ่งอยู่บ้านห้วยปัง
ยัง
มาคืนกับลุงตามหาอยู่
มาหาไผ
อีหวาน
ฮะ มันบอกว่าเธอชอบเย็นเหรอ ยังไม่ได้ถึงทาง
มาแล้วแม่เด่น มากินข้าว
มันกับบางมีมันมาคือแล้ว
อืม มัน
ก้อยปลานี่
หมอบัดสัวผาเงินมานำเขานะเฮ้ยลูกมันผาเงินมาให้เขาจอน อันไหน
โอ้ ย ผักแต่เมื่อวานมาดองเมื่อวานนี่
กินละมันบา
ไผปะ
กกเนาะ
เดี๋ยว
ปัน เขาอยู่บ่บอกว่ามึง
ตัวได้สุกนะ
ตัวนี้ชุกปลาไปเป็นลาบเลยนี่เจ้าก้อยเป็นลาบ
หาเงินมันน้ำไผ่ไปเลย
ผามานั่น
เสี่ยวหมอ
ผามาซอยดองผามาตะวานว่าดองตะวานนี่
ไปเป็นอะไรไป
ลองมึง
แค่นั้นดองนะมื้อนี้
อืม
อืม เป็นหนึ่งกกเนาะ
มันคือสมนะวะ
งามพัน
ใส่น้ำขาดตัวนั้นของบ่ได้กินเขาจนน่ะ
อืม
ไม่กินแต่หึง รอปลา
โอ้ย นั่งกินนั่งกิน
กินน้ำบ่ลูก มาเด้อสาวเอ้ย เออนี่มากินนี่พี่พ่อจะให้
อันนั้นเบียร์ไอ้ ว่า โผล่กะ
พอแต่มันถึงดินแล้วมันบ่กินมันฮ้อน น้ำฮ้อน
น้ำหอม อืม
เออบ่กินบ่กิน
น้ำฮอดก็ยังเคยอ่ะ
แม่บางคนบอกยังมากินน้ำเลยเนาะ
น้อยแล้ว รับแล้วปันนึงตูบน้อยเพิ่น บอด้ากำลังเสิร์ชอยู่เรียบร้อยนะ
แกงเสือ
ถ้าบ่เต้นเขาก็ โยนลงนอง
แกง แกงไปแกงมาก็เทขึ้นอลีได้บ่
อืม
มันสิเมาอันนี้
น้องไม่ใช่คือบ่เห็นมีน้อง
ลงอ่าง
ซาดังมันน้อย
เอาไปเพิ่นเกลือน้ำเย็นเนาะ เอาไปน้ำผักอ่ะ
อ้าว
มาเจ้าหายเจ้าหาย
มาแล้วไม่กินข้าวเนี่ย
ไปกินแต่เรื่องละก่อยปลาไปข้าว
เป็นอะไรข้าวรู้เลยเนี่ย
เงินบาทละ1,100เบียร์น่ะ
ฮะ
เงินบาทละ1,100มันขีดละ700,000
ปลา
มาอาบไหม
อืมแม่กูหากระตื่นอยู่ซู กันไปกะซุมว่า700,000กับ7คนเนาะ อาศัยแค่ไปเต้นซื่อๆนะบ่ได้อยากปานนั้นดอกเบี้ย
จิตินะ
กูไว้แล้วนะ
กินข้าวแม่
แบบว่าอยู่สิ
กินข้าวไม่ง่าย
เอออย่าลืมแจกซองกันไอ้ดาวเลยเด้อ YouTube นะ คนละซองละซอง
มันยังคือดำปกปกอยู่
กินข้าวแม่ หากระตื่นบ่แม่
ใช่ใช่ไปดูสิ เอาเขาคำใหญ่จ้ะ
6-7 เม็ด
โอ้ยนางน้อยคือนอนเถอะค่ะเถอะ
หัว
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา
มาเป็นไง
แม่เต้นใจมาก
เอาเลย
แม่กล้องขึ้นทางเรือง
ยัง
โอ้ยกู
เต็มนะ
เอ้
ขอโทษ
ใหญ่เอ
ยกาย
ขออภัยพี่น้องเอ้ย
้ย
กายมาเป็นใหญ่บ่เห็นอีหล่า
ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่เห็นเนาะ
เออบ่เห็นบ่เป็นหยัง
ลูกหลาน มาแต่เบิ่งเลน
มาแต่เบิ่งอีนางน้อย
มันจะเบิ่งเลนน้อย
มาแต่เบิ่งอีนางน้อยเลี้ยวไปเลย
มันจะเบิ่งเลนน้อย
อ่า
แจ้งน้ำเข้าบ่ขึ้นแจ้งเขาเจ้า
ฮะ
แจ้งบ่ขึ้น
เออ
บ่ได้แจ้งตามมาต้าเมื่อ
หักแดด แดดออก
เอาคือว่า ตอนแจ้งคือยังเห็นแม่ใหญ่
มาใหม่
มาใหม่
มาไหมบ่แม่ใหญ่
เมื่อนอนพวกกำลังสิสลับ
เออ
ลูกชายเพิ่นว่าผู้บ่าวนอนมาหลาย
เออ ไปอีแม่ลงมาได้บ่ยังบ่ได้นอนนะ
คือว่า
เมื่อแล้วเทื่อหนึ่งนั่น
เออเมื่อแล้วบ่แม่ใหญ่ตัวหนึง
เมื่อพ่อบ่าวตะ
ว่าน้อยลายเนาะอะไรนะ
วันนี้เพิ่นโทรว่าลง
ว่า